บทที่สามสิบสองความปรารถนา หลังจากที่ผมกับโยชิดะนั่งคุยกันผ่านไปหลายชั่วโมงตอนนี้น่าจะดึกพอสมควรแล้วซูด้าค่อยๆคลานกลับมาเพื่อเชิญผมไปเข้านอนคุณทิมคะคิดว่าได้เวลาแล้วเชิญทางนี้ค่ะเธอกล่าวเชิญพร้อมกับผายมือไปทางห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับห้องของเธอตอนนี้สมองของผมจินตนาการถึงภาพเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจนทำให้ร่างกายผมเกิดอาการสั่นสะท้านไปทั้งตัวในชีวิตที่ผ่านมาผมมีแฟนที่สามารถมีความสัมพันธ์ด้วยร่างกายกันได้เพียงแค่คนเดียวนั่นคือแจงส่วนคนอื่นๆเป็นแบบชั่วครั้งชั่วคราวตามประสาวัยรุ่นแต่สำหรับเธอคนนี้ผมไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวกับเธออย่างไรดีเพราะไม่เหมือนกับทั้งสองกรณีที่เคยเกิดขึ้นเธอไม่ใช่ทั้งแฟนชั่วคราวและก็ไม่ใช่ทั้งแฟนที่รู้จักคุ้นเคยกันมาก่อนด้วยแสงสว่างจากเตาไฟตอนนี้สลัวลงไปกว่าช่วงหัวค่ำมากจึงทำให้ภายในบ้านค่อนข้างมืดและทันทีที่เข้าไปในห้องนอนมันจึงมืดสนิทจนแทบจะมองอะไรไม่เห็นผมจึงหลับตาเพื่อที่จะให้ชินกับความมืดโดยเร็วขณะนั้นพลันมีมือนุ่มๆอุ่นๆมาจับมือของผมทั้งที่ได้เตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องเข้ามานอนกับหญิงสาวที่งามเหมือนนางฟ้าแต่ว่าหัวใจผมก็ยังแสดงความตื่นเต้นออกมาอย่างชัดเจนฉันรู้ว่าเธอก็มีความปรารถนาเสียงของโคฮารุพูดกับผมเบาๆครับครับครับ ผมตื่นเต้นจนมือเย็นเฉียบรู้สึกหนาวสะท้านอยู่ข้างในในความมืดเธอจับมือของผมมากุมไว้อย่างช้าๆจากนั้นเธอก็พามือของผมลูบไล้ไปที่เนินอกไปที่หัวไหล่ไล่ขึ้นไปจนถึงคอแก้มริมฝีปากอย่างแผ่วเบาและวนกลับมาที่หน้าอกของเธออีกครั้งร่างกายของเธอนั้นเปลือยเปล่าฉันรอคอยเธอมานานแสนนานโคฮารุพูดขึ้นอีกจากนั้นผมรู้สึกว่าเธอกำลังโน้มตัวเข้ามาใกล้ๆผมรับรู้ได้จากลมหายใจของเธอที่ชิดเข้ามาเกือบจะถึงจมูกของผมกลิ่นของเธอหอมอ่อนๆคล้ายกลิ่นของดอกไม้กอดฉันสิเธอบอกผมใช้มือทั้งสองข้างค่อยๆบรรจงกอดร่างกายของเธออย่างแผ่วเบาจากนั้นริมฝีปากของผมก็ค่อยๆไล่สัมผัสแก้มและต้นคอผมสูดลมหายใจอย่างแรงเพื่อให้ประสาทสัมผัสรับกลิ่นได้ทำงานอย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันประสาทสัมผัสทางกายก็ตื่นตัวสุดขีดมือของผมลูบไล้ไปทั่วเรือนร่างของเธอผมรู้สึกได้ว่าร่างของเธอนั้นสั่นสะท้านเมื่อถูกสัมผัส เธอตอบสนองปฏิกิริยานี้ด้วยการจัดการกับผ้ารัดเอวของผมเธอดึงปลายข้างหนึ่งออกแค่ครั้งเดียวขอบกางเกงที่เคยพับเป็นทบก็หลุดร่วงลงมากองกับพื้นทันทีขณะเดียวกันผมก็จัดการกับเสื้อผ้าส่วนบนไปด้วยเมื่อทุกอย่างเปลือยเปล่าร่างของเราทั้งสองก็กลับเข้ามาสัมผัสกันอย่างแนบแน่นอีกครั้งตอนนี้สายตาผมเริ่มปรับสภาพได้บ้างทำให้สามารถเห็นเรือนร่างของเธอแบบจางๆในความมืดผมพาเธอล้มตัวลงบนที่นอนที่ปูกับพื้นห้อง และเมื่อทุกอย่างอยู่บนพื้นระนาบ ริมฝีปากของผมก็สามารถทำงานได้อย่างอิสระ ผมใช้มันสัมผัสไปจนทั่วเรือนร่างของเธอ จนผมได้ยินเสียงครวญแห่งความสุขดังออกมา ผิวกายของเธอนั้นเนียนนุ่มเกลี้ยงเกลาจนผมอยากจะใช้เวลาชื่นชมทุกส่วนสัตว์ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ในขณะเดียวกันร่างกายส่วนอื่นมันกลับเร่งเร้าให้ทำภารกิจอื่นได้แล้ว ผมจึงใช้มือสัมผัสไปที่อวัยวะเบื้องล่างของเธอ คราวนี้เธอมีอาการการตอบสนองมากยิ่งขึ้น ราวกับจะบอกว่าเธอก็พร้อม เธอใช้มือทั้งสองข้างรั้งลำตัวผมให้ขึ้นมาอยู่บนกายของเธอ ทันทีที่ร่างกายของผมอยู่ในสถานะ และวินาทีนั้นเอง เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตนับล้านล้าน รูปธรรมก็แทรกซึมเข้าสู่พื้นที่ว่างในกายเธอ พร้อมกับการตอบสนองที่เปรียบเสมือนการดูดกลืนเหยื่อของงูยักษ์ที่กำลังหิวกระหาย ถึงแม้ว่าอากาศภายในห้องนี้จะหนาวเย็นจนปกติต้องห่มด้วยผ้าหนาๆ แต่เหงื่อของผมกลับไหลย้อยไปทั่วใบหน้า ร่างกายของเราทั้งคู่เปลือยเปล่าเปิดโล่งสู้อากาศที่หนาวเย็นถึงแม้ว่ากิจกรรมแห่งความสุขครั้งนี้จะจบลงไปแล้ว แต่มือและริมฝีปากของผมยังคงจูบลูบไล้ไปตามเรือนร่างของเธออยู่ไม่หยุด เหมือนกับพยายามจะรั้งเวลาแห่งความหรรษานี้ให้นานที่สุดก่อนที่มันจะจางหายไป ขอบคุณมากนะคะ โคฮารุพูดขึ้นเบาๆในความมืด ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณที่คุณได้มอบประสบการณ์แห่งความสุขอันเปี่ยมล้นนี้แก่ผม ผมพูดเป็นประโยคยาวๆเป็นครั้งแรกกับเธอที่จริงผมรู้สึกว่าผมเอาเปรียบและเหมือนเป็นการไม่ได้ให้เกียรติคุณด้วยซ้ำ เพราะในโลกของผมการกระทำเช่นนี้กับหญิงใดตามวิถีชีวิตที่ถูกต้อง เราต้องทำความรู้จักคุ้นเคยกันสักระยะหนึ่งก่อน และถึงขั้นต้องผ่านพิธีการแต่งงานกันเลยหากเป็นสมัยโบราณ ผมพูดเบาๆ คุณคิดว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างนั้นหรือคะ โคฮารุพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน จนทำให้ผมฟังแล้วรู้สึกรักเธอขึ้นมาจับใจ เราจะต้องมีช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเคยร่วมเป็นคู่กันมา และเราก็อาจจะแยกจากกันไปพบกับประสบการณ์ใหม่ๆกับคนอื่นๆ เพื่อรอคอยการได้กลับมาพบกันอีกครั้งก็ได้ เธออธิบายเพื่อให้ผมรู้สึกดี จริงหรือครับ ผมไม่รู้หรอก ผมรู้อย่างเดียวว่าตอนนี้ผมรู้สึกรักคุณอย่างสุดหัวใจ โคฮารุ คุณอยู่กับผมตลอดไปได้ไหม ผมพูด เพราะรู้สึกว่าอยากให้เธอมาเป็นภรรยา ฉันจะอยู่กับเธอนานเท่าที่เธอต้องการ แต่เธอไม่ใช่เจ้าของตัวฉัน ที่นี่ไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร ทุกคนเป็นสมบัติของแผ่นดินโลก หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าทุกคนก็คือสมบัติของกันและกัน ฉันจะอยู่กับเธอเพราะว่าฉันรักเธอและปรารถนาที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเธอ แต่จะไม่ใช่อยู่กับเธอเพราะฉันเป็นสมบัติของเธอ เธออธิบายต่อเธอจะได้ชื่อว่าเป็นสามีของฉันก็ต่อเมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตของเธอสามารถงอกงามเป็นรูปธรรมขึ้นในกายฉัน โคฮารุพูด ฉันจะไม่มีวันนอกใจเธอไปมีคนอื่นเด็ดขาด ผมพูดสัญญากับเธอ อย่าพูดเช่นนั้น เธอรีบเอานิ้วมือมาแตะที่ปาก ที่นี่สัจจะเป็นเรื่องสำคัญมาก เธอไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร มันไม่ใช่แค่เรื่องความรักของเราสองคน ถ้าหากเธอเป็นที่ต้องการของแผ่นดินโลก ถ้าเธอเป็นที่มาของชีวิตที่จะสามารถก่อกำเนิดได้อีกกับคนอื่นๆ ฉันจะยินดีอย่างยิ่ง ถ้าเธอสามารถเป็นเช่นนั้นได้ เธอไม่ต้องกลัวว่าฉันจะเสียใจหรอกนะ พวกเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน พวกเราไม่รู้สึกว่าจะต้องครอบครองสิ่งใดแต่เพียงผู้เดียว เธอพูด